มาแล้วจ้า ผานพรวนจากค่าย CMT ผาน 624 ตัวรูสลักใหญ่มาแล้วมาแล้วนะคะ ตัวนี้ใส่แทรกเตอร์อย่างเช่นคูโบต้า MU49 นะ เป็นผานพรวน6 by 24 จากค่าย CMT ตัวรูสลักใหญ่นะคะ ตัวนี้นะคะราคาไม่แพงนะคะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ 56,500 บาทเท่านั้นสำหรับพวงนี้ค่ะ 56,500 บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับผานพรวน6 by 24 นะคะ ตัวนี้เป็นผานตัวใหญ่ๆนะคะ โครงใหญ่นะคะ ที่สำคัญราคาเราไม่สูงด้วย ผานพรวน6 by 24 ตัวรูสลักใหญ่หน้าร้านเรามีสินค้าแล้วนะคะ ราคาเพียง 56,500 บาทเท่านั้น ตัวนี้น้ำหนักนะคะอยู่ที่ 520 กิโลกรัมนะคะสำหรับผานพวงนี้นะ ท่านใดมองหาอยู่สอบถามกันได้เลยค่ะ สินค้าอยู่กำแพงเพชร มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ สามารถสอบถามสั่งซื้อได้ที่ 081-046-2640 นะคะ ขอบพระคุณค่ะ